การในกายกับห้าสิบหนึ่งนาทีแล้วนะครับ โอกาสดีเป็นพิเศษเลยที่ ได้มาเยือน บ้านป๋าลานนะครับ สมาชิกนักปั่นเมืองปัก จากค่ายประจวบรถบ้านนะโอ้โหเก็บทุกรายละเอียดนะ <laughs> แน่นอนแน่นอนแน่นอน อ่ะ โอ้โห มี เถียงนาน้อยกลางน้ำด้วยนะ แน่นอนแน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอน โอ้ บ้านป๋านี่ เรียกว่า
อลังการเลย
อลังการอลังการพื้นที่กว้างขวาง
มา
นะ
ถ้าถ้าคิดจะเลี้ยงไก่มาปรึกษาได้
พื้นที่กว้างมา นะ นี่เลยนะโอ้โหนี่คืออาสมเลยนะ แน่นอนมา แน่นอนแน่นอน อืมระเบียง ชมวิว บ้าน ป๋าลาน นะครับยอดเยี่ยมมากๆอ่ะต้องขออนุญาตนะครับ ไป ถอดรองเท้าข้างบนเลย
ถอดข้างบนเลย
อ่ะ
หรือไม่ถอดก็ได้
อ่ะอ่าไม่ได้สิผู้มาเยือนต้องให้เกียรติเจ้าของบ้านโอ้โหนี่เลยครับเจ้าของบ้าน
จะได้เดิน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด นะครับ นี่คือบรรยากาศที่ ร่มรื่น ในพื้นที่ เรียกว่าบ้านสวนของป๋าลานก็ว่าได้นะ ยอดเยี่ยมมากๆนะออกแบบ ได้อย่างลงตัวโอ้โหเรามี เครื่องเสียงด้วยนะครับเครื่องเสียง อ่ะ โอ้โห ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม นับว่าเป็น
สุดยอด
สุดยอดจริงๆครับสุดยอดมากๆสุดยอดมากๆอ้าวโอ้โหนนเหมาจะต้อง
จะไปทำให้ที่โนนเหมาสัก
สร้างอาณาจักรให้ร่มรื่นแบบนี้แล้วนะ นะ ขอบคุณ
เป็นวิธีน้อยๆนะ
เพื่อนจวบด้วยขอบคุณนลานนะครับกับสมาชิก นักปั่นเมืองปักธงชัยทุกคนนะครับวันนี้โอ้โห อันนี้ราศีคนรวยก็กำลังจะเดินขึ้นมาเลยนะ <laughs> แน่นอนแน่นอนแน่นอน เป็นไงบ้าง โอ้โห ดูดิดูดิ โอ้โห
กล้วยยักษ์กล้วยยักษ์นี่
ฮะ
กล้วยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้กล้วยอะไรอ่ะ
โอ้ อันนี้มัน
หอมทอง
โอ้ผมว่าจะซื้อมาฝากผมผมอายเลยแบบนี้ผมผมไม่กล้าแล้ว
ยกโชว์หน่อยยกโชว์
เพราะว่าเจ้าถิ่นโอ้โหใหญ่กว่าเยอะใหญ่กว่าเยอะอืม
ใหญ่มากเนาะ
โอ้
โคตรหอมทอง
สุดสุดสุด
โคตรหอมทอง
อือทำไมโคราชเนี่ยอุดมสมบูรณ์แท้วะ แน่แน่นอนแน่นอนแน่นอน สุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้ดีใจที่ได้มาเยือนครับดีใจ ดีใจมากดีใจมาก อ่ะ มามาสาวบิวลงมาอ่ามามามา โอ้สุดยอดสุดยอดวันนี้ขอบคุณมิตรภาพของเราที่ปักธงชัยวันนี้บ้านนาลานนะครับ เอ้กลางเรียกสวนไรนาเลยนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆร่มรื่นมากๆ